อ่ะสวัสดีเช้าวันที่สี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สวัสดีคุณเอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาวเห็ดฟางนะครับและสวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก อีกเช่นเคยนะครับนะในทุกๆวันนะครับเราก็จะทำการไลฟ์สดนะครับที่ฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ของเรานะ โชว์ผลงานนะครับของเชื้อเห็ดฟางกุณฑีนะครับให้เพื่อนๆได้รับชม กันในทุกๆวันนะวันนี้ก็เก็บเห็ดเหลือที่สี่นะครับหนึ่ง สอง สี่นะครับหกนะครับยังเก็บอยู่นะครับเหลือที่เจ็ดนะน่าจะ เริ่มจับเม็ดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปเปิดดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับตัดหลังจากตัดใหญ่ไปได้สองวันนะครับ นะก็ยังดกอยู่นะเรือนที่สี่นะครับ เก็บเช้าเก็บเย็นนะเพื่อนๆนะ ก็หัวสวยนะครับค่อนข้างสวย นะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับนะเราก็จะไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูในทุกๆวันนะ อ่า ก็มีผลงานมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับประมาณนี้ หลังจากเมื่อวานนะครับเราได้ทำการตีฝ้ายนะครับรอเข้าเรือนที่สามนะเดี๋ยววันนี้เราจะเอาฝ้ายเข้า นะครับเรือนที่ห้านะครับซึ่งเอาฟางเข้าไปเรียบร้อยนะครับ นะวันนี้จะทำงาน กันแต่เช้านะครับนะเอาฝ้ายเข้าเรือนที่ห้านะครับ นะก็จะเข้ากันต่อเนื่องเรือนที่ห้าและเรือนที่สามนะครับเพราะเรือนที่สามเราก็ตีฝ้ายตั้งกองไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะทำงานกันต่อเนื่องนะครับ นำฝ้ายเข้าลงเรือกันต่อ เดี๋ยวถ้าเรือนที่เจ็ดนะครับเม็ดมานะเราก็จะไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับต่อเนื่องกันไปเลยนะ ใช้กันทุกชุดจริงๆนะครับออกทุกห้องนะครับดีทุกห้องนะครับนะ อ่าทุกห้องนะครับนะอย่างที่ผมให้ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูหนึ่งสอง สี่ หกนะครับตอนนี้ที่เก็บอยู่นะ ก็เรือนที่สามก็รื้อนะครับรอรอเข้า นะเรือนที่ห้า ก็ รอไฟเข้านะครับสำหรับเรือนที่เจ็ดนี้เพิ่งตัดใหญ่ไปนะครับ ทุกห้อง เอ่อมีเห็ดหมดนะครับ อ่ะดูด้านล่างมาสักนิดหนึ่งนะมองไปทางไหนก็เป็นเห็ด นะครับเพื่อนๆ สวยงามนะ ตั้งหัวสวยกันเลยทีเดียวนะ ก็รีบโทรทางจรเข้ามาได้เลยนะครับเชื้อรอบที่ห้าคุณเอเหลือเยอะไหมครับเชื้อรอบ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว เชื้อรอบที่ห้านะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
อืม
ตายแล้วว่าสั้น <laughs> อ่ะหมด
จ้า
หมดแล้วนะครับนะเชื้อรอบวันที่ห้ารอบล่าสุด
รอรอบ สิบห้าสิบหกเลยจ้า
รอบหน้ารอบหน้าเป็นรอบวันที่สิบห้าสิบหกไปเลยนะครับ นะเชื้อรอบที่ห้าหมดแล้วนะครับนะยืนยันตัวตนนะครับนะว่าเชื้อหมดแล้วนะครับ รอบวันที่ห้ารอบล่าสุดนะขออภัยเพื่อนๆที่โทรมาสั่งจองแล้วโทรเข้ามาแล้วไม่ได้เชื้อนะครับขออภัยจริงๆนะพอเชื้อหมดแล้วนะครับรอบที่ห้านะ อ่าก็รอบต่อไปก็เป็นรอบวันที่สิบห้า สิบหกแล้วกันนะครับสิบห้า สิบหกกรกฎาคมนะครับรีบโทรสั่งจองเข้ามาได้เลยนะ
โอเค
อ่าก็ เป็น ผลงานของเชื้อฟางกุณทีนะครับที่ฟาร์ม
เขาจะล็อกกันทุกรอบอ่ะอืมล็อกไว้
อ่า
บางคนไม่รู้ไง คนไม่รู้ก็
ใช่
แบบสั่งช้าอย่างเงี้ย
อืมถ้าตั้งช้ามันจะไม่ค่อยทันนะเพื่อนๆนะ
ลูกค้ามันล็อกจองไว้ทุกรอบ
เพราะเชื้อมาแต่ละชุดมาเป็นชุดมาเป็นชุดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เราก็ไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูผลงานนะครับก็ยังมีเห็ดให้เก็บนะครับ นะหัวก็ยังสวยๆอยู่นะ ก็ยังเต็มห้องอยู่นะครับห้องนี้นะเป็นห้องใหม่นะ ยังเต็มห้องอยู่ยังห้องหนึ่งกับห้องสองก็เป็นชุดสองดอกสองนะครับ ก็เริ่มทยอยมาเริ่มทยอยหมดนะ ในแต่ละห้องนะครับเราก็โชว์ผลงานประมาณนี้นะเชื้อเห็ดฟางคุณทีหัวสวยๆเลยกับฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ของเรานะครับ ก็ขอบคุณกำลังใจสำหรับที่เพื่อนๆที่ ส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์มาให้ฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ของเราเราก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับชาวเห็ดฟางทุกๆท่านเลยนะครับอ่าวันนี้ก็จากลากันไปกับภาพบรรยากาศสดๆนะครับภาพบรรยากาศสวยๆกับเห็ดฟางเลยที่สี่ นะครับนะวันนี้ก็ไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปเก็บเห็ดก่อนแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อจะเซ็งกันนะครับอ่ะวันนี้ก็ขออนุญาต สวัสดีครับ